ห้องนอนของคนจนจน จะมีใครสน คนจน อย่างเรา อุ๊ย <laughs> สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆนะครับ มัลเบอรรี่เขาตาเที่ยงแอดนครพนมผมนหนวดเกษตรนอกโรงเรียนนะครับ มาพบกันเหมือนเดิม คือเก่า อ้ายยังหักน้องคือเก่า วันนี้นหนวดมา ตอกย้ำการปาดประกบกันอีกทีหนึ่ง <laughs> หลังจากที่ครั้งก่อนเนี่ยผมได้ เสียบมะเดื่อนะครับ แบบปาดประกบแล้วก็อัปเดตให้ดูเรียบร้อยแล้วตอนนี้มันติดดีมากสวยงาม นะครับ ทีนี้ก็มีเพื่อนๆพี่ๆน้องๆหลายๆท่านเนี่ยนะครับก็สอบถามมาว่า ไอ้วิธีการปาดเสียบประกบแบบนี้มันใช้กับหม่อน หรือว่ามาทำกับหม่อนได้หรือเปล่า นะครับน้าหนวดก็บอกไปเลยว่าได้นะครับ ทีนี้วันนี้จะมาทำให้ดูเลย นะฮะวันนี้ผมก็เตรียมกิ่งมา คือการเสียบแบบปาดประกบเนี่ยนะครับบางทีมันจะเสียบยากกับหม่อนนิดนึงก็คือหม่อนเนี่ยถ้า กิ่งเขาใหญ่หรือว่าเขาแก่เกินไปเนี่ย มันเขาจะกลายเป็นไม้ที่เนื้อค่อนข้างที่จะแข็ง นะครับมะเดื่อเนี่ยกิ่งจะอ่อนกว่านะครับถ้าเทียบกันนะครับ เพราะฉะนั้นถามว่าใช้กับหม่อนได้ไหมแน่นอนว่าได้แน่นอนนะครับเดี๋ยววันนี้จะทำให้ดูนะฮะ อ่ะเราก็ ข้อดีก็คือกิ่งเล็กๆของตอแบบเนี้ยเราก็สามารถจะนำมาใช้ได้เช่นเดียวกันนะครับสมมุติว่าเรามี หม่อนกิ่งขนาดนี้ นี่เห็นไหมมันก็จะเท่ากันพอดี เวลาเราเสียบประกบมันก็จะสวยงามแล้วก็ทำง่ายนะทำง่ายมากๆมาเดี๋ยวมาทำกันนะครับ เอา มาดูอุปกรณ์ก่อนที่เราต้องใช้ก็เหมือนเดิมนะครับ อันนี้ถ้าใครที่ติดตามน้าหนวดปกติอยู่นะครับก็พอจะทราบนะว่าเรื่องราวของอุปกรณ์มีอะไรบ้างนะครับ ก็จะมีหลักๆคือมีดนะครับมีดที่ใช้เสียบใช้ปาดนี่แหละนะครับน้าหนวดก็ใช้มีดคัตเตอร์ นะครับแล้วก็จะมี พาราฟิล์ม เทปพัน แอลกอฮอล์ กรรไกรตัดกิ่ง กิ่งพันของหมอนนอกแล้วก็กิ่งตอนะครับเนี่ยกิ่งตอ มาเดี๋ยวเราจะทำการเสียบกันนะครับ เริ่มแรกก็ เอามีดคัตเตอร์ของเราเนี่ย ฆ่าเชื้อโควิดซะก่อน นี่ เช็ดกับเสื้อของเรานะครับอย่าไปเช็ดเสื้อคนอื่น <laughs> แต่ถ้าเมียอยู่ใกล้ๆก็เช็ดกับกางเกงเมียอะไรแบบนี้ก็ได้เหมือนกันนะฮะ <laughs>
เช็ดเด้ออย่าปาด
<laughs> วางไว้พักไว้ เอากิ่งที่เราต้องการที่จะนำมาเสียบ เราอยากเสียบกิ่งไหน เดี๋ยวนั่นหน่อยจะเสียบเล็กเสียบใหญ่ให้ดู เอาเสียบเล็กก่อนนะ เสียบเล็กก็จะประมาณกิ่งนี้ นะครับ ต่อก็ไอกิ่งพันธุ์ก็จะเป็นกิ่งนี้ แล้วก็ตัด กิ่งพันธุ์ ฟึบวันนี้เป็นพันธุ์อะไรนี่
ไว้คิง
ไวคิงนะครับไวคิง แล้วก็จากการพันพาราฟิล์ม ถ้าเราไม่มีพาราฟิล์มเนี่ยก็ ให้เราใช้ถุงพลาสติก ครอบแทนนะครับเพื่อลดการคายน้ำ เนี่ยพันจากล่างขึ้นบนแบบนี้นะครับ พันปุ๊บ ได้เรียบร้อย อย่าลืมเทียบกิ่งกันก่อนนะ เห็นไหมกิ่งจะเท่ากันพอดีนะครับ ทีนี้เราก็ทำการกุดตาออกก่อนเล็บหนวดดำนิดนึงนะครับไปเล่นดินมาเมื่อกี้ แม่นบอเล่นดินอีหลีบออินดำคู่มือนะ <laughs> คือตัดเล็บตั้งเทื่อนะหนวดเนี่ยไม่มีเวลาตัดเล็บนะครับ ไม่มีใครตัดให้ด้วยวันก่อนให้กูริโกตัดโอ้โห นะฮะ ตัดเล็บผมเนี่ยคือเขาตัดเผื่อการตัด5 ครั้งเลยนะก็คือตัดทีเดียวเนี่ยมันขุดเข้าไปในไอตัวเล็บที่มันติดกับเนื้อเลยนะฮะกูริโกะขุดไปจกข้างล่างแล้วตัด
เนื้อ
แล้วก็คีบผมก็ร้องอ้อ แล้วบอกว่าอ้าวเป็นยังไงเหรอ พอหันไปดูโอ้โหนะลึงลงไปครึ่งเล็บแล้วนะครับอันนั้นคือเป็นการตัดเผื่ออนาคตไว้เลยนะ
แล้วตัดเสร็จไหม
ไม่เสร็จฮะคาอย่างนั้นแล้วมันจะใครไปจะตัดเสร็จเจ็บจะตาย นะฮะ ตัดครั้งเดียวเนี่ยก็คือของกุริโกะเนี่ยอยู่ได้เป็นเดือนเลยนะครับเพราะว่าเขาตัดลงไปลึกแล้วนะ
หลังจากนั้นกล้าให้ตัดอีกไหมคะ
ไม่เลยฮะหลังจากนั้นก็หลาบจนถึงทุกวันนี้ครับ ถึงได้เล็บยาวทุกวันนี้ฮะอ่ะ ทีนี้ก็ เราก็ปาดเลย ปาดฟึบ ปาดให้ ประมาณนี้ กี่องศาได้กุริโกะประมาณนี้
25 องศาค่ะ
25บ่
15
15 องศา
ค่ะ
ประมาณ15 องศาตามที่กุริโกะบอกนะครับผมไม่รู้องศาผมไม่เก่ง วางไว้อย่างนี้ก่อนพักไว้ ทีนี้เราก็มาปาด ตัวของ กิ่งพันธุ์ ก็ปาดให้ประมาณเท่ากัน ยัง เอามาเทียบกันดูนะฮะ เห็นไหม ชัดไหมฮะแต่ถ้าไม่ชัดดูลายมือนะหนวดหน่อย
ชัดค่ะชัด ชัดค่ะ
ซูมได้กุริโกะซูมได้นะ
ชัดแล้ว
โอเค เสร็จแล้วทีนี้เราก็ทำการประกบเลยฮะ เห็นไหมพอเราประกบปุ๊บเนี่ยก็จะพอดีเป๊ะ นี่ โอ้เล็บ ไม่อยากเสนอหน้าเล็บให้ใครดูเลย นี่อย่างนี้ นะครับ ทีนี้เราก็จะพัน ทำการพัน ก็ใช้ เทปแผ่นใหญ่ก็ได้นะครับ แล้วแต่มีเทปเล็กเทปใหญ่ เราก็พันเข้าไปตรงกลางก่อน พันตรงกลางเพื่อเราจะขยับขึ้นบนลงล่างได้นะฮะ เรียบร้อย ทีนี้ก็ทำการพันลงไปข้างล่างก่อนนะครับ แล้วก็พันจากข้างล่างพาขึ้นมาข้างบนเลย นี่ อันนี้คือกิ่งเล็ก กิ่งที่เท่ากัน นะครับ มีใหญ่กว่านี้ไหมเดี๋ยวมาดูที่ใหญ่กว่านี้อันนี้พักไว้ก่อน ดูที่ใหญ่กว่านี้ก็เอานี้เลยนะ ผมจะปาดได้ป่ะในการไกลผม เอาขนาดนี้ดีกว่าเนาะ ขนาดนี้ได้ ทีนี้เราจะใช้ตาข้างนะฮะ ตาที่มันแตกมาข้างๆแล้ว ก็คือ ตานี้ นี่ เราจะเอาตาจากตรงนี้นะครับ นี่ไหม1 2 3ตา จริงๆแล้วตานั้นไม่ต้องก็ได้เอาแต่ตาพวกนี้ก็ได้ตานั้นมันเยอะไปเดี๋ยว นี่ ตานี้นะครับ เอากิ่งมา เทียบกัน ไซส์เดียวกันนะครับ เห็นไหม ไซส์เดียวกัน แบบนี้ถ้า หม่อนเนี่ยก็คือมันจะมีอย่างที่น้าหนวดบอกว่า ถ้ากิ่งประมาณนี้แล้วเนี่ยกิ่งมันจะเริ่มแข็งแล้วมันจะไม่เหมือนมะเดื่อมะเดื่อมันจะอ่อนกว่า เพราะฉะนั้นมะเดื่อเนี่ยจะเฉือนจะปาดง่ายกว่า แต่นี่ก็ปาดได้ยิ่งมีดเราคมยิ่งดีนะฮะ แล้วเราก็ปาดฟึบ ฟึบ ปาดเหมือนกันนะครับ ปาดหัวนิดนึง เห็นไหมฮะ พักไว้ โอ้ลืมพันพาราฟิล์ม <laughs> ก็พันพาราฟิล์มนะครับ พันปิดเลยตรงนี้ ยิ่งถ้าเป็นต้นที่ เราปักชำไว้แล้วเนี่ยแล้วเอามาเสียบเนี่ย ให้ง่ายนะครับยิ่งง่าย ต้องให้เท่ากันนะครับ เทียบกันดูดิ ห่างกันนิดหน่อยโอเค ประกบ ฟึบ ดูเหมือนเนื้อเดียวกันเลยนะฮะ ทีนี้เราก็ทำการพัน อย่าลืมที่ท่านหนวดบอกนะครับก็คือเราต้อง กุดตาของตอเนี่ยออกให้หมดนะฮะ เป็นหลักสำคัญเลยตาของตอน่ะ แล้วทีนี้เขาก็จะทำการส่งน้ำเลี้ยงขึ้นมา ให้ต้นเลย โอ้โหงานเนี้ยบมากเลยดิ เหมือนกับไม้ชิ้นเดียวกันเลย เห็นไหมฮะ
ไม่เห็นเลยค่ะ
เช็ดหน้ากล้องบ้างหรือเปล่ากุลิโกะตะกี้น่ะ
ไม่เห็นรอยติดเลยค่ะ
โอ้ไม่เห็นเลยใช่ไหมฮะเนียนมากเนาะ
เนียนค่ะ
นี่เห็นไหมฮะ
เหมือนไม้ชิ้นเดียวกันเลยค่ะ
เหมือนไม้ชิ้นเดียวกันเลยเนาะ แล้วหลังจากนี้เราก็ นำไปปักชำได้เลย เนี่ยสังเกตนะเราต้องกุด พวกนี้ออกให้หมดนะครับที่เป็นตาเดิมของเขาเนี่ยเอาออกให้หมดเลยอย่าไว้เลยไม่ต้องไว้นะครับ พอเรานำไปปักชำเสร็จปุ๊บเนี่ยเขาก็จะส่งน้ำเลี้ยงขึ้นข้างบนเลย โดยที่ไม่พักตรงไหนเลย นะฮะเพราะไม้แน่นอนว่าถ้าพอรากเขาออกปุ๊บเนี่ย พอรากออกเขาจะ รีบ ผลิตน้ำเลี้ยงที่เขาดูดธาตุอาหารขึ้นมาปุ๊บเนี่ยเขาก็จะรีบส่งไป เพื่อเป็นการแตกยอดหรือว่าแตกกิ่งใหม่นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยต้องกุดตาออกให้หมดถ้ากุดตาไม่หมดเนี่ยเขาจะส่งน้ำเลี้ยงมาหาพวกนี้นะครับเนี่ยวิธีการง่ายมากเลยดูดิ นะครับ ทำง่าย และใครก็ทำได้และกิ่งเล็กๆเนี่ยเราก็สามารถกิ่งตอที่เป็นกิ่งเล็กๆเนี่ย ต่อไปเราตัดเราก็ไม่ต้องทิ้งพอกิ่งไหนที่เป็นกิ่งเล็กเราก็มา ปาดประกบปาดประกบปาดประกบ ก็สามารถจะเป็นกิ่งพันธุ์ให้เราได้ ทุกกิ่งเลย นะฮะอ่ะวันนี้พอยัง พอแล้วเนาะวันนี้พอสลักแค่นี้ก่อน แล้วเดี๋ยวคลิปหน้ามีอะไรดีๆเนี่ยน้าหนวดจะนำมาฝากเพื่อนๆกันใหม่ก็หวังว่าคลิปนี้ก็คงจะเป็นประโยชน์นะครับแก่พี่ๆน้องๆคนที่กำลัง ฝึกที่จะขยายพันธุ์พืชอยู่นะครับอย่างที่ผมบอกนะครับการปาดประกบแบบเนี้ยไม่ใช่ว่ามันใช้ได้กับหม่อนอย่างเดียวหรือว่ากับมะเดื่ออย่างเดียวสำหรับพืชชนิดอื่นก็ใช้ได้เหมือนกันนะครับเพราะว่าก็เป็นการตัดกิ่งเดิมออก แล้วก็ตัดกิ่งใหม่มาเสียบใส่แทน เนื้อเยื่ออะไรเข้ากันหมดขอแค่เป็นพืช เขาเรียกว่าพืชวงเดียวกันมันสามารถจะ เข้ากันได้นะครับแต่ถ้าคนละวงกันไม่ได้เช่น เอาน้อยหนามาเสียบใส่ มะเขือพวงอะไรแบบนี้มันก็จะไม่ได้นะแต่แบบนี้ได้แน่นอนนะครับเพื่อนๆก็ลองไปทำกันดูกันแล้วกันนะครับวันนี้ขอบคุณทุกท่านที่ให้เกียรติติดตามรับชมนะครับทางช่องเดโชสุขอินช่องเกษตรนอกโรงเรียนปลูกได้ขยายเป็นเดี๋ยวคลิปหน้ามีอะไรดีๆแน่นอนจะนำมาฝากเพื่อนๆกันใหม่ นะครับขอบคุณทุกการติดตามขอบคุณทุกไลค์นะฮะแล้วก็ก่อนจากกันก็ฝากช่องพี่ๆนะครับไม่ว่าจะเป็นช่องพี่ต้อมต้อมปลูกผักสวนครัวการ์เด้นแปรน นะครับช่องที่มีทั้งสาระความบันเทิงครบครันทุกเรื่องราวเข้าไปดูได้เลย ช่อง9ทีละ9เกษตรอินทรีย์ช่องของพี่เอนะครับเรื่องของการขยายพันธุ์พืชนะครับการปลูกพืชปลูกผักต่างๆก็เข้าไปดูได้เช่นเดียวกันเป็นช่องเกษตรอีกหนึ่งช่องนะครับที่น่าติดตามรับชมมาก ช่องน้อยทำสวนช่องของพี่น้อยนะครับช่องนี้ก็เช่นเดียวกันเป็นช่องเกษตรที่น่าติดตาม นะครับเป็นช่องที่มีบทเพลงเพราะๆให้คุณได้ เข้าไปดูได้เลยนะครับทั้ง3ช่องที่นวดบอกมามีทั้งสาระความบันเทิงนะครับเต็มเปี่ยมนะฮะก็ขอบคุณพี่ๆทุกท่านด้วยก็แล้วกันแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้มีความสุขมากมายทั้งร่างกายและจิตใจอย่าลืมคิดดีพูดดีทำดีและท่านจะได้รับแต่สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับบ๊ายบาย